เข็มขัดของแชมป์โลก ONE ฝังความเชื่ออะไรไว้ ถึงได้ทำให้ตัวท็อปหลายตัวยอมสู้แบบถวายหัวเพื่อมัน คงได้เห็นกันนะครับว่าแชมป์โลก ONE แต่ละปี ยิ่งชกสนุกยิ่งผลงานดีบอสยิ่งเพิ่มค่าตัว แถมได้มีโอกาสลุ้นตั๋วโบนัสในแต่ละไฟต์อย่างมหาศาล แต่ความบ้าคลั่งจริงๆของเข็มขัดแชมป์โลก ONE เนี่ยมันไม่อยู่ตรงนั้นครับ หัวใจจริง ๆ ของมันกลับอยู่ในตัวเข็มขัดเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไร เข็มขัดหนังดำกับโลหะประกายทองสามแผ่นเนี่ยครับมันมีความหมายซ่อนอยู่ Official ของ ONE เคยประกาศไว้ให้รู้นะครับว่าเฉพาะวงกลมด้านข้างก็มีอัญมณีสีขาวแล้วสี่สิบสองเม็ดแต่ความขลังความเด็ดเนี่ยมันอยู่บนมงกุฎเจ็ดแฉกครับทับทิมแดงเจ็ดอันที่แยกอยู่บนมงกุฎแต่ละอันเนี่ยมันมีความหมายต่างกัน ก็แบ่งได้เป็นเกียรติยศ ศักดิ์ศรีมีมนุษยธรรม มีวินัยเมตตาธรรมนอบน้อมและกล้าหาญซึ่งเมื่อทั้งหมดมันรวมกันมันกลายเป็นหัวใจสำคัญของศิลปะการต่อสู้ครับ น้ำหนักรวม Official ทางเว็บประกาศไว้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ ปอนด์หรือราวๆ สิบสอง โล ดังนั้นนักรบ ONE ทุกคนที่โผล่มายุ่งกับเข็มขัดแชมป์โลกเนี่ยก็เหมือนกำลังต้องแบกศักดิ์ศรีเอาไว้ มันจึงไม่ได้แปลกเลยครับว่าทำไมดีไซน์มันถึงโคตรจะใหญ่และทุกคนถึงอยากจะมีโอกาสได้ปกป้องมัน ซึ่งผู้ท้าชิงในแต่ละท่านที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะเรียกได้ว่ายากขึ้นเรื่อยๆ เอาง่ายๆก็คือแชมป์โลกเนี่ยทั้งเหนื่อยและทั้งกดดัน แต่ทั้งหมดนั้นมันก็คุ้มกับราคาที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีฉายาว่าเป็นราชาของกติกาการต่อสู้ และทั้งหมดก็คือหัวใจที่ซ่อนอยู่ในเข็มขัดแชมป์โลก ONE ก็ขอขอบคุณกันมากๆนะที่อุตส่าห์ดูมาถึงตรงนี้ อย่าลืมแชร์กำลังใจดีๆด้วยการกดทุกปุ่มเพื่อให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ Enjoy ครับ